สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ สอง กันต่อนะครับ เราบอกว่าเรามีการวิเคราะห์อยู่ สอง แบบสำหรับ Equilibrium of rigid body ใน สาม มิติ หนึ่ง คือการวิเคราะห์แบบสเกลาร์แรงก็ต้องมองง่ายละแต่มาเจออย่างนี้ครับก็ติดแงกเหมือนกันละฮะ เพราะว่าแรงมันก็ข้างมองดูยากครับ อย่าลืมนะครับว่า ตัวนี้พออ่านโจทย์ดีๆ มันคือ smooth uniform rod เอ บี ครับ ถูก support by ball and socket ประเด็นที่สำคัญก็คือต้องรู้จัก ball and socket กันก่อนครับ มันเหมือนก้อนกลมๆเนี่ย ball and socket ครับทุกท่านครับ ก้อนกลมๆเนี่ยแล้วก็มี ball แล้วก็มีตัว socket รองรับอยู่ มันหมายความว่าฮะเราก็เหมือน ball and socket ที่อยู่ในกระดูกของเราเนี่ย มันสามารถครวงได้ครับทุกท่านครับ สามารถครวงได้ สามารถหมุนรอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้ก็คือว่ามันมีการต่อต้านการเลื่อนที่ในลักษณะแกน x แกน y แล้วก็แกน z คือเคลื่อนที่ขึ้นลงไปซ้ายไปขวาไม่ได้ นี่คือ ball and socket แต่เขาสามารถครวงได้ครับทุกท่าน ซึ่งแตกต่างกันกับ Fixed Support นะ Fixed Support มีโมเมนต์ต่อต้านการเลื่อนที่ทั้งแกน x แกน y แกน z หนึ่ง เอาละ ball and socket นะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ อยู่ที่จุด A ครับ และ wall ผนังที่จุด B อย่าลืมนะว่าเวลาพื้นผิวที่เป็น smooth smooth มาสัมผัส scratch scratch กันเนี่ย มันจะต้องมีแรงนะครับ แรง normal ที่มีทิศทางในการตั้งฉากกับผิวสัมผัส มี เอ็น บี แน่นอนในลักษณะนี้ และตั้งฉากกับผิวสัมผัสด้วยเขียนก่อนก็ได้ฮะนะฮะ เอ็น บี และก็มีค่าเขียนไว้ก่อนแล้วว่ามันก็คงมีค่าเท่ากับ เอ็น บี ก็มีค่าขนาดของ เอ็น บี ฮะ คูณกับ unit vector i เห็นไหมมันชี้ไปทางด้านบวกบวก i นะครับ เอาไม่เป็นไร ค่อยๆดูกันไป อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวแรงเนื่องจากเคเบิล บี ซี นะครับเคเบิล บี ซี เคเบิลรับแรงได้เฉพาะแรงดึงออกมาก็เป็นแรง tension นะครับ ก็เป็น T ครับ T แรง T ออกจาก B ไปหา C ที บี ซี เอาละครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่า เขามีน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ เนื่องจากเป็น uniform uniform เนี่ยที่เขาเน้นนักเน้นหนา ก็คือว่าน้ำหนักมันลงตรงกลางฮะ น้ำหนักมันลงตรงกลาง กลางของเขาก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับจุด G และมันจะอยู่บริเวณไหน ถ้าทั้งหมดนี้วางอยู่ สอง เมตร มันก็คงต้องขึ้นมาเหนือจากพื้น หนึ่ง เมตรแหละครับ ถ้าที่พาดจากนี้ถึงแนวนี้นะครับ ถึงแนวนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรแสดงว่าก็แค่ครึ่งหนึ่งแหละครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไอ้ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ บวกกันได้ หนึ่งจุดห้า โอเคแล้วครับ เราจะหาได้อย่างไรครับ ผมก็ขออนุญาตเขียนไอ้ตัวที่เป็นปกตินะครับ ทุกท่านต้องเขียนยกออกมาเป็นแค่หลอดตัวเดียวนะครับ ผมขออนุญาตข้ามเนาะอย่าเพิ่งด่ากันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปคนไม่ค่อยกดดูนะครับ นี่ข้ออ้างของคนขี้เกียจนะครับ เราไปเช็คกันดูก่อนครับว่าไอ้ ball and socket นี่มันมีแรงการต่อต้าน เอ เอ็กซ์ เอ วาย แล้วก็ เอ แซด เอาละครับผมขออนุญาตต่อต้านไปอย่างนี้แล้วกันนะเนื่องจาก เอ เอ็กซ์ มันมีแรง B มาอย่างนี้ผมก็เลยขออนุญาตเขียน เอ เอ็กซ์ ไปที่ทางที่เป็นลบบ้างนะครับแล้วก็มีตัว เอ วาย นะครับตัว เอ วาย และก็ตัว เอ แซด ทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือว่าเราต้องการ สอง ตัวครับในการแก้สมการคือ ซิกมา F มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เขียน force vector ได้จับ component แนวแกน x component ในแนวแกน y component แนวแกน z รวมกันได้ หนึ่งคำตอบนะครับรวมกันได้ หนึ่งคำตอบ อีกตัวหนึ่งนะครับรวมกันได้ สาม สมการ อีกสมการหนึ่งคือ ซิกมาโมเมนต์นะครับซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ใน สาม มิตินี้โมเมนต์หาค่าได้จากสิ่งหนึ่งครับทุกท่านครับจากสิ่งหนึ่งนั่นก็คือว่าโมเมนต์เนี่ยมันเกิดจากนะครับ R ไป cross กันกับ F ห้ามสลับกันนะครับย้ำกันอีกที R cross กันกับ F R vector cross กันกับ F คราวนี้ F มีตัวไหนบ้างครับที่ก่อให้เกิดก่อให้เกิดโมเมนต์มีอยู่ สอง ตัวครับ แน่นอนว่าเราจะเลือก take moment จุดที่นะครับมี unknown มากที่สุด unknown มากที่สุดก็คือตัว ball and socket จุด A ตัวนี้เราจะเลือก take moment ที่จุดนี้ เมื่อเลือก take moment ที่จุด A จะต้องหาแรงที่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด A ก็มีอยู่ สาม ตัว หนึ่ง คือน้ำหนัก G เอ็น บี และก็ ที บี ซี เนื่องจาก ที บี ซี นี้นะครับ ที บี ซี อยู่ที่จุดเดียวกัน คุณสมบัติของโมเมนต์นั้นก็สามารถหาได้โดย R ครับเวกเตอร์ R R เขียนเป็นเวกเตอร์แล้วกันนะ ไป cross อยู่กับ F ครับ ซึ่งเป็น เอฟ ที บี ซี บวกกับ เอ็น บี ได้ เขียนอย่างนี้ได้ครับ เอาไป cross กัน ถ้ามันอยู่จุดเดียวกันเราเขียนรวมแรงก่อน แล้วค่อยไป cross กับ R ก็ได้ ไม่มีปัญหา การรวมแรงนั้นไม่ยากนะครับ ดังนั้นครับ ไอตัว R ตัวนี้ก็คงเป็น R ที่จุดเริ่มต้นไปที่ A และไปที่ B ขออนุญาตใช้เป็น R A B นะ ต้องหาแล้วล่ะ R A B อีกตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจคือโมเมนต์ซึ่งเกิดจากแรง G ไอแรง G ที่กดอยู่ลงตรงกลางนี้ก่อให้เกิดโมเมนต์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจคือ R ครับ แล้วก็เป็น R ไปหาจุด G ขออนุญาตเรียกว่าเป็น R A G โมเมนต์ก็จะมีอยู่นะครับ ก็เป็น R A G ไป cross อยู่กับแรง G นะครับ cross อยู่กับแรง G อะ cross อยู่กับแรงเนื่องจากน้ำหนักแล้วกันเนาะ ผมเรียกว่าจุด แรงเนื่องจากน้ำหนักตัว W ดังนั้นครับเราต้องเขียน force vector ครับทุกท่านครับ เขียน force vector ให้จบซะ force vector จะหาได้อย่าลืมนะว่าการเขียนแรงนั้นนะครับ force vector เกิดจากนะครับแรงคูณกับ unit vector unit vector เกิดจากไอตัว position vector หารด้วยขนาดของเขา ขนาดเกิดจากเอาจุดปลายลบจุดต้น ย้ำนักย้ำหนา ย้ำคิดย้ำทำ เพราะฉะนั้นตัวที่เราสนใจก็คือพิกัดของจุด B ฮะ จุด C ฮะ และก็จุด G ผมขออนุญาตเขียนพิกัดของเขาออกมานะครับ พิกัดที่จุด A ครับ พิกัดที่จุด A ออกมาอยู่ในแกน x พุ่งออกมาที่ทางที่เป็นบวก ดังนั้นพิกัดที่จุด A ออกมาเลยกลายเป็นบวก หนึ่งจุดห้า ศูนย์ และ ศูนย์ พิกัดตัวต่อมาครับ ขอเป็นพิกัดที่จุด B อยู่ในผนัง Z Y ดังนั้นค่า x ออกมามีค่าเป็น ศูนย์ ค่า y ออกมาออกมานะครับ ออกมา หนึ่ง เมตร และก็ขึ้นไปทางแกน z อีก สอง เลยกลายเป็นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง และก็ สอง ครับ พิกัดตัวต่อมาคือพิกัดที่จุด C ฮะ เพราะต้องใช้ในการหา force vector ที บี ซี พิกัดที่จุด C นั้นอยู่ตรงไหน นั่นก็คืออยู่ในนะครับแกนนะครับ อยู่ในแกน Z นะครับ อยู่ในแกน Z อยู่ในแกน Z นะครับ อยู่ในแกน Z ค่า x ค่า y เป็นศูนย์แน่ ดังนั้นค่า z ขึ้นไปเลยออกมาเป็นเพียงครับ ออกมาเพียงศูนย์นะครับ ศูนย์ และก็ สองจุดห้า เป็นบวกเสียด้วย อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อยู่ที่จุด G นะครับสำหรับข้อนี้ครับ อยู่ที่จุด G ไอพิกัดที่จุด G นี้มันคือครึ่งหนึ่ง น้ำหนักจะลงถ้าเป็น smooth มันต้องลงครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกท่านไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมจะค่อนข้างเสียเวลากับการทำอย่างนี้นานนะครับ แต่แก้สมการนั้นทิ้งนะครับให้ทุกท่านแก้สมการเองนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งต้นถูกทุกอย่างก็ถูกครับ แก้สมการเป็นหน้าที่ของเครื่องคิดเลขนะครับ เอาล่ะครับ ที่จุด G มันครึ่งหนึ่งครับ หมายความว่าครึ่งหนึ่งของ x จาก หนึ่งจุดห้า ก็ก่อกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที่ทางเป็นบวก ครึ่งหนึ่งของ y หนึ่ง ออกมาก็คือออกมาเป็น ศูนย์จุดห้า และครึ่งหนึ่งของแกน z ถ้าทั้งหมด สอง ก็ตัดครึ่งสับโชะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ครับ นี่คือพิกัดแต่ละตัว ได้พิกัดออกมาแล้วก็คงไม่ยากละครับ เขียน force vector force vector ออกมาครับ แรง F ที่ เอฟ เอ ของ ball and socket นะครับ ball and socket จำคำนี้ให้ดีนะครับ ยอดฮิตนะครับ ball and socket ก็มีตัวไหนบ้าง มี เอ เอ็กซ์ เนื่องจากอยู่ในแกนอยู่แล้วก็มี เอ เอ็กซ์ ไอ บวก เอ วาย เจ และก็บวกกับ เอ แซด เค อาศัยหมวกหรือเขียนตัวหนาสุดแล้วแต่นะครับ อ่ะใส่หมวกให้หน่อยแล้วกัน อีกตัวหนึ่งคือ ที บี ซี ครับทุกท่าน ที บี ซี แรงดึง ที บี ซี ที บี ซี นี้นะครับ ที บี ซี นี้ ที บี ซี เกิดจากขนาดของ ที บี ซี และก็ไปคูณอยู่กับ อาร์ บี ซี เริ่มต้นจาก B ไปหา C จุดต้นลบจุดปลายนะครับ จุดต้นลบจุดปลาย ไปดูครับ ไปดูกันที่ B กับที่ C จุดต้น จุดปลายลบจุดต้นนะครับ จุดปลายลบจุดต้น ปลายลบต้น ขออภัยนะครับ ปลายลบต้น สังเกตว่าทั้ง B และ C ไม่มีคอมโพเนนต์แนวแกน x เลยกลายเป็นครับ จุดปลายลบจุดต้น ศูนย์ ลบ หนึ่ง j นะครับ ไม่มี i นะ ไปบวกกับนะครับ สองจุดห้า ลบ สอง k จุดปลายลบจุดต้น ส่วนด้วยขนาดของเขาก็คือครับ หนึ่ง ยกกำลังสองบวก ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง อย่าลืมด้วยว่าคูณด้วย ที บี ซี Force vector ออกมามีค่าเท่ากันกับ Force vector ออกมามีค่าเท่ากันกับ ขออนุญาตเลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับ Force vector ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ ลบครับ ลบ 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 หนึ่ง ส่วน root หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ครับ แล้วก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็น J ศูนย์จุดห้า T B C K ส่วนด้วย root หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เอาละครับ เอาละครับ อีกแค่สองตัวก็จะเขียนเวกเตอร์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เวกเตอร์หมดเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ เอ็น บี เขียนมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็น เอ็น บี ไอ แล้วก็มีตัว W ฮะ ตัว W ก็คือออกมาเป็นลบ K ลบ ยี่สิบ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนให้กลายเป็นหน่วยเป็นนิวตัน และก็ไปทางทิศทาง K นิวตัน R ครับ R R R เวกเตอร์ R เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมขออนุญาตแบ่งครึ่งนะครับ ขออนุญาตแบ่งครึ่ง อาร์ เอ บี อาร์ เอ บี จุดปลายลบจุดต้นมีค่าเท่ากันกับนะครับ จุดปลายลบจุดต้น มีค่าเท่ากันกับครับ อาร์ เอ บี อาร์ เอ บี เลยมีค่าเท่ากันกับลบ หนึ่งจุดห้า ไอ นะครับ บวก J บวก สอง เค เมตรครับ เอาล่ะครับ อาร์ เอ จี เลยมีค่าเท่ากันกับครับ อาร์ เอ จี เลยมีค่าเท่ากันกับ จุดปลายลบจุดต้น เลยกลายเป็นครับ ลบศูนย์นะครับ ลบศูนย์จุดเจ็ด ห้า i นะครับ แล้วก็ไปบวก ศูนย์จุดห้า นะครับ j แล้วก็บวก k เมตรนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้ว สามารถแก้สมการได้แล้วนะครับ เอาล่ะครับ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเขียน force vector นะครับ เพราะมันเป็นจุดแรก ถ้าผิดตัวนี้ก็ค่อนข้างจะการันตีได้ว่าคำตอบที่ออกมาหลังจากนี้ก็น่าจะผิดหมดนะครับ โอเค ขออนุญาตแบ่งสักหน่อยแล้วกัน เนื่องจากวันนี้ตัวหนังสือไม่สวยนะครับ ฟ้าบที่จริงก็ไม่สวยทุกวันนะครับ เอาล่ะ ก็มีอยู่ สอง สมการครับสำหรับการเขียนนะครับ Equilibrium of rigid body ใน สอง มิติ อันดับแรกก็คือ sigma F มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma F มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับทุกท่าน sigma F มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ไปดู component ในตัวแกน i มีตัวไหนบ้างอ่ะ component ในแกน i ถ้ามีตัว i ก็มีแค่ ax และก็มีแค่ nb ก็ติดไปสมการแรกเลยครับว่า ลบนะครับ ax นะครับ ลบ ax บวก nb มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เอาล่ะครับ sigma f sub y นะครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ มีคุณไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างที่มี j ก็มี ay ครับ แล้วก็มีลบหนึ่งส่วน root หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ที่มีอยู่ใน component ในตัวแกน j เลยกลายเป็นครับว่า เลยกลายเป็น a ครับ ay ลบหนึ่งส่วน root หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ เอาละนะครับ เอาละ ขอวงให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ วงให้สักหน่อย ที่จริงว่าจะไม่วงนะครับ เนื่องจากมันมีค่อนข้างมีสมการของไอ้คุณหนูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ คุณหนูโมเมนต์อีกตัวหนึ่งเนาะ ซิกมา f sub z มีค่าเท่ากันกับศูนย์ มีตัวไหนบ้างที่อยู่ในแนวแกน z นะครับ ก็ขอไปเลยละกันนะครับ คุณตัวแกน k k ก็มีคุณหนูอยู่ที่นะครับหนึ่งตัว และก็มีอยู่สองตัว มีอยู่สามตัวนะครับ ไม่ เอาล่ะครับ ก็กลายเป็น เอ แซด ครับทุกท่านครับ เอ แซด เอ แซด และก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดห้า ที บี ซี นะครับ ส่วน รูท หนึ่งจุดสองห้า และก็ลบกับ ยี่สิบ นะครับ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ได้ออกมาแล้ว สาม สมการนะครับ ได้มาแล้ว สาม สมการ ติดไว้ก่อนครับ เรายังแก้สมการพวกนี้ไม่ได้ครับ เนื่องจาก สาม สมการแต่ตัวแปรที่เรามีมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี ห้า นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับทุกท่าน เรายังมีอีกหนึ่งสมการก็คือสมการเนื่องจากโมเมนต์เอามาช่วยในการหาคำตอบ ซิกมาโมเมนต์ครับ Sigma moment มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma moment มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เลยกลายเป็น sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ take moment ที่จุด A เนื่องจากจุด A เป็นจุดที่ unknown เยอะที่สุด ไป take moment ที่จุด A เลยออกมามี อาร์ เอ จี ฮะ ไป cross กันกับตัวน้ำหนักตัว W แล้วก็ไปบวกกับโมเมนต์ที่เกิดจาก อาร์ เอ บี ครับทุกท่านครับ ไป cross อยู่กับครับ ไป cross อยู่กับ ที บี ซี บวกครับทุกท่านครับ บวกกันกับ เอ็น บี มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เอาละครับ ตั้ง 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 ตั้งออกมา ออกมาก็มีค่าเท่า ไอ เจ เค ฮะ บวกกันอยู่สองตัวนะครับ บวกกันอยู่สองตัวต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ก็เริ่มเลยละกันครับ ขออนุญาตไปที่ตัว W ก่อน I J K R ครับ R A R A G R A G ก็มีค่าเท่ากันกับอยู่นี่นะ เขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาร์ เอ จี มีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่ง เค ไปดูครับตัว W มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีแค่อยู่ในแกน K เท่านั้น เลยกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ และก็ลบ ยี่สิบ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง ต่อครับต่อ ไปต่อกันที่นะครับ ไปต่อกันที่ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาครับทุกท่านเขียนไว้ก่อนเลย I J K ครับ I J K มีอะไรบ้าง ก็มีตัว อาร์ เอ บี เขียนออกมาก่อนหน้านี้แล้วคือลบ หนึ่งจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง แล้วก็ สอง ทุกท่านครับ แรงสองตัวนี้รวมกัน นั่นคือ T กับตัว เอ็น บี ตัว เอ็น บี ออกมาในลักษณะที่เป็นตัว I นอกนั้นเป็นของ ที บี ซี หมดเลย แกน J คือลบ หนึ่ง คูณ หนึ่ง จุดส่วนด้วย หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ส่วนแกน K ก็คือ ศูนย์จุดห้า ที บี ซี ส่วนด้วย รูท หนึ่งจุดสองห้า ทุกท่านครับ แก้สมการ cross product ตัวนี้ออกมา เราก็จะได้คำตอบครับทุกท่าน ได้คำตอบนะครับสำหรับ component ในแนวแกน I นะครับ ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ มัน สิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับสำหรับ component ในแนวแกน I ครับทุกท่านจะได้ออกมาว่านะครับ cross cross ออกมาแล้วก็บวกกันก่อนนะครับ ได้ออกมาอีกหนึ่งสมการครับ นั่นก็คือครับ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ส่วน รูท หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี แล้วก็ไปบวกกับ สอง คูณ รูท หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ขออนุญาตซูมก่อนนะครับ เดี๋ยวซูมเอาออกมาให้นะครับ ลบ เก้าจุดแปดหนึ่ง มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ลบ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ได้มาอีกหนึ่งสมการ สมการในแกน J ได้มาอีกหนึ่งสมการครับทุกท่าน ได้มาอีกเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า รูท หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ครับ แล้วก็ไปบวกกับ สอง เอ็น บี ครับ แล้วก็ไปลบกับ หนึ่งสี่เจ็ดจุดสองห้า มีค่าเท่ากันกับศูนย์ อ่า หนึ่งสี่เจ็ดจุดหนึ่งห้า ครับ หนึ่งสี่เจ็ดจุดหนึ่งห้า มีค่าเท่ากันกับศูนย์ component ในแนวแกน Z ครับ ได้มาอีกหนึ่งสมการ นั่นก็คือตัว K ของเราออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า รูทอัน หนึ่งจุดห้า หารด้วยรูท หนึ่งจุดสองห้า ที บี ซี ครับ แล้วก็ลบ เอ็น บี มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ได้เพิ่มออกมาอีกสามสมการ แก้สมการได้แน่นอนครับทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้แหละครับ นอกนั้นก็เป็นรูปแบบการแก้สมการ อ่าเดี๋ยวผมซูมค้างตัวนี้ไว้สักเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ ฟ้าบเลื่อนขึ้นนิดหน่อย เลื่อนขึ้นนิดหน่อย นะครับสำหรับตัวแกน K เอาละครับ เมื่อได้ออกมาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกท่านก็แก้สมการครับ มีอยู่หกสมการนะครับ ห้าตัวแปร แก้สมการได้ มีสมการที่หนึ่งครับ สมการที่สอง สมการที่สาม สมการที่สี่ สมการที่ห้า สมการที่หก แก้สมการออกมาครับ ขออนุญาตให้คำตอบเลยนะ แก้สมการมาทุกท่านว่าจะได้ขนาดของ ที บี ซี นะครับ ขนาดของ T นะครับ ที บี ซี ออกมามีค่าเท่ากันกับ สี่สิบสามจุดเก้า นิวตัน ขนาดของ เอ็น บี ออกมามีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดเก้า นิวตัน ขนาดของ เอ เอ็กซ์ ออกมามีค่าเท่ากันกับ สามสิบเก้าจุดสอง นิวตัน ขนาดของ เอ วาย ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ ขนาดของ เอ วาย ออกมา เดี๋ยวนะ เอ เอ็กซ์ นะครับ เอ เอ็กซ์ ห้าสิบแปดจุดเก้า นิวตัน เท่ากัน เพราะอยู่ในแนวแกน X เหมือนกันนะครับ ไม่มีตัวไหนต้านเลยนอกจาก เอ็น บี ตัว เอ วาย มีค่าเท่ากับ สามสิบเก้าจุดสอง นิวตัน และตัว เอ แซด ครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งเจ็ดเจ็ด นิวตัน เอาละครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความสามารถของเครื่องคิดเลขของแต่ละคนนะครับ อ่าในการแก้สมการ สบายสบายครับสบายสบายผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยโฟกัสกันที่เขียนตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เขียนนี้ให้เสร็จก่อน ซึ่งไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวด้านหลังการคำนวณเนี่ยนะครับ การคำนวณเนี่ยมันก็ไม่น่ายากอะไรมากนะครับ ไม่ไม่ยากอะไรมากสำหรับพวกเราสำหรับข้อ สอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ค่อนข้างเป็นข้อแรกๆนะ ผมก็เลยใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวข้อต่อไปจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ เร็วขึ้นกว่านี้ และเจอกันข้อต่อไปครับสำหรับข้อ สอง ข้อนี้เป็นข้อเริ่มต้นนะครับ ยาวนิดหนึ่งขออภัยนะครับ และเจอกันข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ